นี่นะครับก็ ยกสูงไว้นะแล้วเดี๋ยว ปล่อยลงสี่ล้อพร้อมกันใช้รีโมทปุ่มเดียวนะ สี่ล้อพร้อมกันรีโมทปุ่มเดียว เสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยว ปุ่มเดียวเหมือนกัน ยกขึ้นสี่ล้อนะสังเกตนะครับเดี๋ยวจะยกขึ้นสี่ล้อพร้อมกันนะ สี่ล้อพร้อมกันดูดิว่าหน้าหลังมันจะเท่ากันหรือเปล่า รถตู้นะครับ ระบบ control ก็คือ สี่ล้อพร้อมกันขึ้นหน้าหลังพร้อมกัน ไม่ต้องกด หน้าไม่ต้องกดหลัง เนี่ยเป็นเบาะ VIP นะ หนักนะครับตัวรถคันนี้ V เต็มนะพร้อมเบาะหุ่นยนต์ หน้าหลังขึ้นพร้อมกันนะครับ control ด้วยรีโมทปุ่มเดียว แล้วก็มีรีโมทไร้สายรีโมทสายแล้วก็มีรีโมทไร้สาย แล้วก็แผงควบคุม นะ สามารถที่จะ แล้วก็ที่พวงมาลัยก็ control ถุงลมได้ ระบบแยกอิสระนะครับ ก็คือถ้าตัวใดตัวหนึ่งมีปัญหาก็ สามารถที่จะ ควบคุมรถได้นะครับ ฟิวส์ก็จะแยกกันทั้งหมด ถ้ารีโมทสายมีปัญหา ก็ทำงานได้รีโมท ไร้สายมีปัญหาก็ทำงานได้นะแยกอิสระจากกันทั้งตัว เรามาดูปล่อยนะ ปล่อยสี่ล้อก็ปุ่มเดียวเหมือนเดิม ดูว่าจะลงพร้อมกันไหม
สำนักข่าวไทย และสื่อสารเพิ่ม 16 กิจการ ร้อยตำรวจเอกพงศกร ขวัญเมืองโฆษก